ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนม.2 สาระเพิ่มม.2 นะคะ วันก่อนเราเรียนตัวอย่างไปแล้ว15ข้อ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้ว3แบบฝึกหัดวันนี้ขึ้นข้อที่16นะคะ นักเรียนก็จดลงสมุดข้อที่16ถึงข้อ22ข้อ16นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ฐานยังไม่เหมือนกัน เราก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะคะเปลี่ยนให้เท่ากัน ฐานมี2มี6มี8ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นฐาน2ก็เท่ากับ2ยกกำลัง 3n เหมือนเดิม6เราเปลี่ยนเป็นฐาน2ไม่ได้ นักเรียนคะถ้าเปลี่ยนฐานไม่ได้เราก็แยกตัวประกอบก็ได้ค่ะ6เนี่ยเราแยกตัวประกอบเป็น2คูณ3ยกกำลังเดิมคือ n ลบ3แล้วก็ n ลบ3 2ตัวนี้ยกกำลังเดิมค่ะ ส่วน8นี่คือ2ยกกำลัง3แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง ลบ 4n บวก5หรือถ้าใครไม่เปลี่ยนฐานจะแยกตัวประกอบเป็น2คูณ2คูณ2ก็ได้ ต่อไปก็เท่ากับ2ตัวแรกเหมือนเดิม เหมือนเดิม ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ตัวข้างล่างที่มันต้องเปลี่ยนเพราะมันมีวงเล็บอยู่ ฐาน2เหมือนเดิมเวลามีวงเล็บตรงนี้เลขชี้กำลังเราไปคูณกันนะคะ3คูณลบ4ก็เป็นลบ 12n 3คูณบวก5ก็เป็นบวก15ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ฐานเหมือนกันแต่เหมือนกันไม่ทั้งหมดเราก็จัดเป็นชุดๆฐาน2ชุดหนึ่งฐาน3ชุดหนึ่ง ฐาน2ข้างบน 3n บวก n ลบ3ข้างล่าง ลบกับ ลบ 12n ลบกับ15ตามด้วยฐาน3เหมือนเดิม ของเลข2บวกลบกันนะคะ 3n บวก n เป็น 4n 4ลบกับลบเป็นบวก4บวก12ก็เป็น 16n ตัวเลขลบ3ลบ15ก็เป็นลบ18ตามด้วยฐาน3ยกกำลัง n ลบ3เหมือนเดิม นี่คือคำตอบค่ะ ต่อไป ข้อที่17จะเห็นว่าฐานก็ยังไม่เท่ากัน ฐานก็คือเลข3 9 27เราก็เปลี่ยนฐานนะคะเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แยกตัวประกอบอะไรก็ว่ากันไป 3ยกกำลัง4เหมือนเดิม9คือ3กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2 27ก็คือ3ยกกำลัง3ยกกำลังเดิมคือลบ3แล้วก็ยกกำลังเดิมอีกตัวหนึ่งคือ2ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นักเรียนจะสังเกตว่ามันมีวงเล็บอยู่นะคะ มันมีวงเล็บอยู่แล้วก็จัดการวงเล็บไปเรียบร้อยก่อนเวลามีวงเล็บเลขชี้กำลังเราไปคูณกันค่ะ ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองนะทุกตัวต้องคูณเลข2ข้างนอก เริ่มจาก3ตัวแรก3ตัวแรกก็เอา4คูณ2เป็น8 3ตัวที่2เอา2คูณ2คูณ2ก็เป็น8อย่าลืมนะคะคูณวงเล็บเล็กแล้วก็ไปคูณวงเล็บใหญ่2 2 4 4 2 8 3ตัวที่3เอา3คูณลบ3คูณ2แล้วก็คูณ2 3 3 9 9 2 18 18 2 36บวกคูณลบได้ลบ ฐานเหมือนกันแล้วนะคะเขียนเลข3ตัวเดียว เลขชี้กำลังใส่บวกขั้น8บวก8บวกกับลบ36ตอบเท่ากับ3ยกกำลัง8บวก8ได้16 16ลบ36ก็ได้ลบ20เอาลงล่างก็เป็น1ส่วน3ยกกำลัง20ข้อ18ฐานยังไม่เหมือนนะคะ25กับ5ก็เปลี่ยนเป็นฐาน5 25ก็คือ5ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง ลบ3ไอ้ตัว ทั้งหมดยกกำลังลบ3แล้วทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ของเฉพาะเลข5นะคะ25คือ5กำลัง2แล้วยกกำลังลบ3และทั้งหมดกำลัง n ลบ1หารก็เขียนไว้ข้างล่าง ส่วน5ยกกำลัง 6n เหมือนเดิม ข้างบนค่ะมีวงเล็บอยู่คูณกัน ของเลข5เอาตัวนี้คูณตัวนี้คูณตัวนี้ คูณกันทั้งหมดเลยค่ะ2 3 2คูณลบ3เป็น ลบ6ลบ6คูณ n เป็นลบ 6n แล้วก็2คูณลบ3เป็นลบ6ลบ6คูณลบ1เป็น บวก6ส่วนเหมือนเดิม เขียน 5 ตัวเดียว ข้างบนเหมือนเดิม ข้างล่างใส่ลบขั้นก็เป็นลบ 6n ตอบเท่ากับ 5 ยกกำลังพจน์ n กับพจน์ n นะคะ ได้ลบ 12n บวก 6 นี่คือคำตอบ ข้อ 19 เราไปเจอเป็นวงเล็บอันนี้เอาไปคูณกันนะคะ อย่าลืมฐานเขียนเหมือนเดิม คูณได้เลยค่ะ 2 2 4 4 2 8 เสร็จ ข้อ 20 ถ้าไปเจออย่างนี้ไม่ใช่วงเล็บ ยกกำลังขึ้นบน เราจะยกจากข้างบนลงมาข้างล่างทีละคู่ ก็เหลือ 3 ยกกำลังสอง อันนี้ 2 ยกกำลังสองได้ 4 ต่อไปเลข 3 เหมือนเดิม ต่อไปก็จับคู่นี้ค่ะ 2 ยกกำลัง 4 ก็เป็น 16 คำตอบจะไม่เหมือนกันนะคะ 2 ข้อ ต่อไปเวลาไปเจอเป็นราก เราเรียนมาแล้วว่าเราจะเปลี่ยนรากให้เป็นเลขยกกำลัง โดยเอารากไปหารเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้น 3 ตัวแรกก็ยกกำลัง 5 ส่วน 2 อันนี้รากที่ 2 นะคะ คูณกับ 3 ตัวที่ 2 ยกกำลัง 1 อันนี้ยกกำลัง 1 นะคะ แล้วก็ส่วน 2 3 ตัวที่ 3 ก็ 7 ส่วน 2 แต่ตัวที่ 2 นี้มันยกกำลัง 2 อีกทีหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ 3 ยกกำลัง 5 ส่วน 2 เหมือนเดิม คูณ 3 ยกกำลัง 1 ส่วน 2 เหมือนเดิม อันนี้คูณกันได้ 3 ยกกำลัง 14 ส่วน 2 อันนี้ใครจะตัดก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ตัดมันจะทำง่ายกว่า เพราะเราไม่ต้องหาคอรนออีก เท่ากับ 3 เหมือนเดิม เลขชี้กำลังบวกกันค่ะ 5 ส่วน 2 บวก 1 ส่วน 2 บวก 14 ส่วน 2 ต่อตรงนี้นิดหนึ่งนะ เขียน 3 ตัวเดียว อันนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 14 เป็น 20 ส่วน 2 ก็ตอบเท่ากับ 3 ยกกำลัง 10 คือคำตอบ ต่อไปข้อ 22 สุดท้าย ถ้าเราไปเจอรากตัวใครตัวมันอย่างเงี้ย เราก็เอารากไปหารเลขชี้กำลัง แต่ถ้าไปเจอรากติดกันอย่างเงี้ย เอารากนี้คูณกันค่ะ ก็เท่ากับ 4 3 12 12 2 24 เป็นรากที่ 24 ของ 5 ยกกำลัง รากที่ 24 ของ 5 เฉยๆค่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ รากที่ 24 ของ 5 ต่อไปก็ทำรากให้หมดโดยเอารากไปหารเลขชี้กำลัง ก็เท่ากับ 5 ยกกำลัง 1 ส่วน 24 คือคำตอบ นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 25 นะคะ ข้อ 1 1 ถึง 10 ข้อ 2 ข้อ 1 ถึง 10 สำหรับห้องที่ไม่มีหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดอยู่นี้นะ ใส่แบบฝึกหัดด้วย ข้อ 1 กับข้อ 2 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ